และในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งร้านค้าในเกม Ragnarok V Return กันครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าที่ผมเล่นอยู่นี่คือเกมอะไรนะครับ นี่คือ Ragnarok V Return นะครับ เป็น อาร์ โอ เวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เรียกได้ว่ามีจุดเด่นเรื่องของการตั้งร้านค้าเลยนะครับ และยังสามารถเล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ พี ซี ด้วยนะครับ เป็น cross platform นะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ อยู่บ้านก็เล่นคอม อยู่ข้างนอกก็เล่นเป็นมือถือไปนะครับ และนอกจากนี้ความสวยของภาพนะ บอกเลยว่าจัดเต็มมาก เปลี่ยนได้ สาม มุมมองนะฮะ จะเป็นมุมใกล้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นมุมระยะกลางๆแบบนี้ก็ได้นะ หรือถ้าเกิดว่าถนัดสุดก็คงจะเป็นมุมสูงแบบนี้นะ ก็จะเห็นแบบกว้างเลย ที่ผมเดินให้เพื่อนๆดูอยู่นี้นะครับ คือในเมืองพอนเทล่านะ ดูฮะ โอ้โห คนขายของกันเพียบนะครับ และไอ้พวกนี้เขาทำยังไงอ่ะ เออ ทำไมเขาถึงสามารถตั้งร้านค้าได้ แล้วมันขายของกันจริงๆได้หรอ มันไม่มีตลาดกลางหรอ หรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นทุกคนจะต้องเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลสามสิบหกก่อนนะครับ พอเลเวลสามสิบหกแล้วเนี่ย มันจะมีตัวนี้ครับ ร้านค้าส่วนตัวเห็นไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมี Market Forum กับสร้างร้านค้า ไอ้ Market Forum เนี่ยปลดตั้งแต่แรกๆแล้ว มันก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบตลาดกลาง แต่ว่าไอ้ตัวนี้ครับ ร้านค้าส่วนตัวนะครับ การสร้างร้านค้าเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะตั้งร้านค้าเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ อ่ะ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง หนึ่ง เราสามารถที่จะตั้งชื่อร้านของเราตรงนี้ได้ ให้มันมีความน่าสนใจดึงดูดคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ สามารถที่จะขายของได้สูงสุดเนี่ย ยี่สิบ รายการในครั้งเดียวเลยนะ เออ ก็คือร้านเนี่ยมันก็จะอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ หลังจากจบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าขายของไม่ออกนะฮะ ของก็จะกลับเข้าจดหมายของเรานั่นเองนะครับ อ่า นี่เห็นไหมฮะ เขาจะมีบอกอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการคำนวณให้เราโดยอัตโนมัตินะ และด้วยระบบของเกมนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันมีเงื่อนไขนิดนึงว่าไม่สามารถลงทะเบียนไอเทมที่ไม่สามารถซื้อขายได้ อย่างเช่นของที่มันติดล็อกแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ อันเนี้ยผมไม่สามารถขายได้นะครับ แต่ของอย่างอื่นที่เรา drop มานะครับ ลงดงลงดันแปลนต่างๆนะครับ ขายได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดแล้วก็เลือกได้นะครับ ผมว่าคุณจะขายเป็นเซนีหรือคุณจะขายเป็น diamond ก็ได้นะครับ ตรงนี้ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ จำนวนก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ราคาขายต่อชิ้นจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้เลยนะครับผม อ่า เนี่ยสมมุติว่าผมตั้งไอ้ตัวเนี้ยนะ ของกากๆเนี่ยสมมุติตั้ง ห้าแสน ปั๊บ นี่ มันก็จะมีออกมาให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ผมว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ราคาขายเท่าไหร่ แล้วเพชรที่เราจะได้จริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาตั้งได้เลยครับผม อ่า สมมุติอันนี้ผมขายแบบขายถูกๆเลย ขายเป็นเซนนี เนี่ยเราก็ขายได้เห็นไหม อ่าจะมีค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยคำนวณออกมาให้เลยแบบนี้นะครับหรืออันนี้เราจะขายเว่อร์ๆเลยสมมุติแบบเออเราอยากได้เซนนีเยอะๆแล้วเพื่อนเรามีเซนนีอ่ะ เออเราก็สามารถที่จะมาตั้งแบบนี้ได้เห็นไหมอ่ะก็จะมีการคำนวณคำนวณไปนะครับแล้วเราสามารถที่จะตั้งเป็นร้านค้าทั่วไปก็ได้นะครับโดยที่วิธีการตั้งร้านเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยเดินเลือกตำแหน่งด้วยผมว่าคุณอยากจะตั้งร้านตรงไหนหรือสมมุติว่าเอ้ย channel นี้คนเยอะอ่าเราไม่อยากตั้งที่คนเยอะๆแบบเราอยากไปตั้งเงียบๆเราก็ย้าย channel ได้นะเผื่อแบบเอออยากตั้งแบบใน channel สองแบบเนี้ยก็ตั้งได้แล้วก็กดอย่างนี้เลย นี่ฮะแค่นี้ครับตัวละครของเราก็จะมานั่งตั้งร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับคือเราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวทิ้งไว้ตรงนี้นะคือเนี่ยเราไปเวลเราไปลงดงลงดันได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถกลับมาตรวจได้ด้วยนะผมว่าเอ้ยของอะไรของเราบ้างที่ยังอยู่นะครับหรือว่ายังขายไม่ออกนะครับหรือเราจะมาปิดร้านตรงนี้ก็ได้นะครับปุ่มขวาล่างตรงนี้กดปิดเลยนี่มีเวลาเขาดาวด้วยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับปิดร้านปั๊บยืนยันเรียบร้อยฮะหลังจากเราปิดร้านแล้วนะครับของต่างๆที่มันยังขายไม่ออกเนี่ยก็จะกลับคืนมาในจดหมายนะครับผมนะแล้วก็มากดรับได้เลยครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับแต่ที่เด็ดนะครับของเกมนี้เนี่ยก็คือการตั้งร้านค้าแบบลับครับทุกคนนะครับเพราะว่าการตั้งร้านค้าแบบลับเนี่ยเราสามารถที่จะอ่ะการตั้งร้านมันก็ตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหมอ่าแต่ว่าร้านค้าแบบลับใส่รหัสได้นะครับอ่าเราก็ใส่ไปเลยสมมุติว่าแปด ห้า สอง หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปตั้งนะฮะแล้วเราตั้งตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับมันก็จะกลายเป็นร้านค้าส่วนตัวนะครับซึ่งตรงนี้เวลาเราจะเข้านะครับสมมุติคนอื่นจะเข้าเนี่ยมันจะต้องใส่รหัสเพื่อที่จะมาซื้อของของเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างที่ผมได้ทดลองกับเพื่อนกันครับโอเคครับและที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผมเนี่ยกำลังจะตั้งร้านขายของแบบลับอ่าและให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยมาดึงของของเรานั่นเองนะครับซึ่งผมก็ตั้งที่ราคาถูกมากๆเลยนะครับถ้าเกิดผมอยากจะให้เพื่อนเนี่ยเราก็สามารถตั้งถูกแบบนี้ได้เลยแล้วเราก็ตั้งรหัสที่รู้กันแค่สองคนนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็ตั้งลงตั้งร้านกันไปนะครับอ่าและนี่ครับร้านผมอยู่ตรงนี้นะแล้วเพื่อนผมเนี่ยกำลังจะมาดึงของจากผมไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในหน้าจอนี้นะครับผมนะอ่านี่กำลังกำลังเดินเดินอยู่นะว่าเอ้ยใช่ของที่เรานัดกันไว้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะกำลังคุยกับร่าง stand ผมอยู่เห็นไหมร่าง stand ผมนั่งขายของอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวดูนะครับจะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมฮะขายกีตาร์สำเร็จแล้วหนึ่งชิ้นขาย Battle Cotton Suit สำเร็จแล้วนะฮะเนี่ยขายรัวๆนะครับนี่เราก็ earn เรียบร้อยนะครับอ่าเสร็จแล้วพอเพื่อนเราเหมาไปหมดเนี่ยร้านค้าก็จะหายไปแล้วก็เงินเนี่ยก็จะเข้ามาในจดหมายพร้อมกับรายละเอียดด้วยว่าขายไปตอนไหน เวลาเท่าไหร่นะครับก็มีหลักฐานเก็บไว้ชัดเจนครับเดี๋ยวเราไปดูในมุมของคนซื้อกันบ้างครับโอเคครับอันนี้คือมุมของคนซื้อนะครับผมนี่อันนี้ตัวซื้อเนาะอ่าแล้วก็นี่ครับเขาก็จะใส่รหัสไปเลยนะครับตามที่เราตั้งกันไว้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับลบได้อ่ะนี่ใส่ได้ปุ๊บเสร็จแล้วนี่ครับก็ดึงไปเลยครับดูตังข้างบนที่จะลดเห็นไหมครับลดทีละสิบเอ็ดเซนนีเท่านั้นนะฮะเออคือแบบเนี้ยมันเหมือนกับการเทรดตรงๆเลยทุกคนอ่าแต่มันก็อาจจะมีค่าทำนงธรรมเนียมกันบ้างนะครับให้ตัวเกมไปนะครับแล้วก็วิธีรับของเนี่ยก็สามารถมารับที่จดหมายได้เลยนะครับเนี่ยกดรับทั้งหมดปุ๊บนี่เห็นไหมได้ของเรียบร้อยเลยนะครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับระบบตั้งร้านค้านะครับเรียกได้ว่าภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้อิสระมากๆนะครับในเรื่องของการซื้อขายนะอ่าและที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับตัวละครผมเนี่ยไม่ต้องเติมเงินด้วยนะเออคือบอกเลยว่าสายฟรีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะตั้งร้านขายของได้นะครับอ้าวแล้วของที่เขาจะซื้อกันเยอะๆล่ะถ้าสมมุติผมไม่ได้อยากจะเทรดกับเพื่อนแบบนี้เราอยากจะขายแบบปกติแล้วให้มันออกเองตามธรรมชาติเนี่ยเราจะไปหาของเหล่านั้นมาจากไหนนะครับก็มาจากการลงดันไงทุกคนนะครับการลง dungeon เกมนี้นะครับมันก็จะมี dungeon เป็นดันปาร์ตี้นะครับแล้วก็ตามเลเวลของเรานะยิ่งเลเวลสูงนะครับคุณก็จะยิ่งได้กล่องระดับสูงขึ้นเป็นกล่อง blueprint นะครับผมอ่า blueprint คืออะไรก็คือจะเป็นแบบภาพเพราะเกมนี้เนี่ยเวลาเราจะทำของเนี่ยเราจะต้องทำการ craft ของเป็นหลักอ่าเราก็จะต้องมีแบบแปลนแบบภาพก่อนนะครับซึ่งไอ้แบบภาพเหล่านี้มันก็จะมีการ random ว่าเราจะได้ของอาชีพไหนบางทีเราอาจจะเล่นธนูแต่ได้ของ mage เงี้ยอ่าเราก็ต้องเอาไปขายเพื่อไปเอาเงินเนี่ยไปซื้อของอาชีพที่ตรงกับสายเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นของเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถเอามาขายได้นะครับหรือแม้แต่พวกระบบ life skill ต่างๆก็สามารถเอามาขายได้นะพวกยงพวกยาอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินทัวร์กันนิดนึงนะว่าคนแถวนี้เขาขายอะไรกันบ้างนะครับอ่ะอย่างอันนี้เขาก็มีการขายอุปกรณ์ทั่วไปนี่แบบแปลนเนี่ยเขาก็จะขายเป็นเพชรอุปกรณ์ทั่วไปเขาก็ขายเป็นเซนนีอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดินมาอีกนิดนึงตรงนี้หัวโปลิงนี่อ่ะก็มีการขายอุปกรณ์อ่ะทั่วไปทั่วไปนะฮะคือต้องบอกว่ามันขายได้หมดเลยนะอ่ะอย่างร้านเนี้ยก็เป็นตัวอย่างนะครับที่แบบว่าขายพวกอาหารบัฟยาต่างๆนะครับนี่เห็นไหมโอ้คนก็ขายกันหลายอย่างมากครับนี่มีการ์ดด้วยนะขายการ์ดก็ได้นะครับร้านค้านี่บอกเลยว่าหลากหลายโคตรๆนะครับใครที่อยากจะมาเล่นแล้วก็แบบชอบเรื่องของการซื้อขายเนี่ยบอกเลยว่าภาค Ragnarok V Return เนี่ยห้ามพลาดเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เราเจออ่าบูปินขายเป็นเพชรใช่ไหมเดินมาอีกแป๊บหนึ่งเจอขายเป็นเซนีก็มีเหมือนกันนะครับนี่อ่ะขออีกสักร้านหนึ่งปั๊บนี่มีขายเป็นพวกหินรูนด้วยนะอ่าหินรูนพวกเนี้ยมันก็จะเอาไปใส่ในทหารรับจ้างทำให้ทหารรับจ้างของเรา เก่งขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าตลาดเนี่ยขายแบบแทบจะทุกอย่างนะครับอ่ามีอะไรก็สามารถที่จะเอามาขายได้นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ Ragnarok V Return เนี่ยก็พร้อมเปิดให้ทุกคนเล่นแล้ววันนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเล่นกันที่เซิร์ฟเวอร์ Lunatic นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยจะมาเล่นรวมกันเยอะที่สุดครับ มาตั้งร้านขายไอเทมลงดันฟาร์มของกันเดือดๆครับ ตลาดแจ่มแน่นอนครับ พร้อมกิจกรรมมากมายฉลองเกมเปิด ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้สำหรับ Ragnarok Return ลิงก์อยู่ด้านล่าง description นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ